สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ควายอยู่ใกล้ๆจ้ะ ควายไบซันจ้ะ อยู่ใกล้ไหมจ้ะจักโตแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าโตแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้นี้ตัวหนึ่ง อยู่ใกล้จ้ะมื้อนี้อยู่ใกล้ๆ ใกล้แม่ทิพย์เลยจ้ะนี่ ควายไบซัน มันเป็นควายเลี้ยงจ้ะ บ่แม่นเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติแหมจ้ะพี่น้อง เขาปล่อยเขาเป็นสถานที่เขาที่กว้างแล้วเขาก็ปล่อยเขาเลี้ยงแหมจ้ะ แม่ทิพย์เห็นน่ะ เห็นตั้งแต่สมัยเขามีอยู่สามโตพุ้นจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เก้าโตเลยจ้ะพี่น้องนี่ ตอนนี้เก้าตัวแล้ว เขาปล่อยมันหากินเองอะล่ะจ้ะ แต่ว่าเขาก็มีรั้ว รั้วไฟฟ้า โตใหญ่จ้ะ โตใหญ่ๆ ไอ้ควายพวกนี้จ้ะ เห็นหลายๆอยู่อีกหม่องหนึ่งก็คืออยู่แถวเยลโลสโตนจ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็นควายไบซัน ที่เพิ่นเอิ้นกัน กะพาชมวิว วิวธรรมชาติ ต้นไม้ ต้นสนจ้ะพี่น้อง ต้นสน วิวธรรมชาติ ต้นสน ควายไบซัน เขาเห็นแม่ทิพย์เด้อจ้ะ มึงเขาเห็นแม่ทิพย์ โตใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง โตใหญ่ๆ มื้อนี้เขามาอยู่ใกล้นะ เขามาอยู่ใกล้มากเลยจ้ะวันนี้ หันหน้ามาหาแม่ทิพย์พร้อมเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ มาย่างมาทางแม่ทิพย์พร้อม เดี๋ยวก็สิได้แล่นได้ประเทศนี้ แต่ว่าเขาออกมาบ่ได้ดอกจ้ะ เพราะว่ามันมีรั้ว รั้วไฟฟ้า รั้วอิเล็กทริก แต่ว่าเฮาก็บ่อยากไปรบกวนเขาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นสิมาว่า เจ้าของกับเพื่อนบ้านแม่ทิพย์นี่แหละจ้ะ ติดเขตกันไหมจ้ะ รั้วติดกัน เขาก็จะหากิน ยังว่าแม่ทิพย์เห็นตั้งแต่มีสามโตจ้ะ แต่ว่าตอนนี้มีเก้าแล้วจ้ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าโตจ้ะ ตอนนี้มีเก้าโต แต่กี้มีแค่สามโตหนึ่ง นี่ คอกใหญ่แล้วจ้ะ เป็นคอกใหญ่แล้ว มันก็ปล่อยออกหากินตามธรรมชาติจั่งซี้ แต่ว่ามันหังมีรั้วซื่อ รั้วล้อมจ้ะ ที่บางครั้งเขาก็ไปหากินอีกหม่องหนึ่ง บางครั้งก็ไปหากินอยู่อีกหม่องหนึ่งซี้นะ ส่วนมากสิบ่ค่อยเห็นมาอยู่ใกล้ๆจั่งซี้จักเทื่อเด้จ้ะ โดนๆจึงจะเห็นเทื่อหนึ่ง โดนอีหลีจ้ะ ถึงจะเห็นเทื่อหนึ่ง แต่มื้อนี้มาอยู่ใกล้มากเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ ควายไบซัน ชมวิวป่าเขา มื้อนี้จ้ะ ป่าเขาลำเนาไพร ย่างมาเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ พอดีเห็นควายอยู่นี่ก็เลยถ่าย ควายอยู่แถวนี้ก็เลยถ่ายให้ดู ควายไบซัน นี่จ้ะ ควายไบซัน ป่าต้นสน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ